สวัสดีทุกคนด้วยครับผม วันนี้อยู่ในเกม Roblox ครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Rage Runner ผมก็คือวิ่งไปเรื่อยผมเป็นเหมือน obby ครับผม อย่าหยุดนะผม หยุดตายผม แต่มันก็ไม่เชิงหยุดตายผมก็คือหยุดได้แหละแต่ว่าต้องชำนาญหน่อยครับผม นี่กระโดดไปเรื่อยผมโอ้โหมีเพื่อนตกไปแล้วคนหนึ่ง จะกระโดด มีการเตียงกาผมเท่ผมแบบนี้ การกระโดดนะ <laughs> ดูกระโดดเตียงกาด้วย เอ้ยจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดเกือบตกครับผมเมื่อกี้ โอ้โห มีคน checkpoint ด้วยผม มีคนซื้อ checkpoint ด้วย ไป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  เฮ้ยเดี๋ยวไม่ตรง เกือบตายผม ไปไปต่อ ต้องค่อยๆครับผมตรงนี้ โอ้โห ตายผม ไม่เป็นไร ไปต่อ มีคนซื้อ checkpoint ให้ผม โอ้โห ตรงห่วงพอดีเลย อะไรจะสวยขนาดนี้ ค่อยๆไปดีกว่า เพราะว่า โอ้โห กระโดดลงห่วงแล้วผม ไม่น่าเชื่อผม มันจะยากขนาดนี้ เนี่ยผม มันกระโดดลงห่วงครับผม แบบนี้มันหัวร้อนตรงนี้อะผม มันต้องค่อยๆไปครับผม อย่ารีบผม ถ้ารีบคือตกไปตายครับผม จึ๊บ จึ๊บเอ้ย ถึงครับผม โอเค ไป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 ต่อ อย่ารีบครับผม วิ่ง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  ข้างหน้าไปกระโดด อ่ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บกระโดด ถึงไหมเนี่ยถึงไหม ถึง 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 โอเค โอ้โห มีเพื่อนตามมาผม วิ่งเลย วิ่งวิ่งวิ่ง ข้างหน้าเป็นอะไรสักอย่าง กระโดดไปเถอะ กระโดด จึ๊บ สวยครับผม กระโดดได้อย่างสวย เอ้ย ลงห่วง เอ้ยจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดโอ้โห เกือบตายผมเมื่อกี้ เอ้ย สวยครับผม ช็อตเมื่อกี้ วิดขึ้นไปขึ้นไป เอ้ย เดี๋ยวข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ถึงไหมถึงไหมถึงครับผม กระโดดกระโดด โอ้โห ข้างหน้าเป็นสีเขียวผม ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไปครับผม แบบนี้เกมนี้น่าจะตามเขาไม่ทันครับผม เดี๋ยวตาหน้าผมจะมาเล่นแก้มืออีกรอบหนึ่งครับผม เพราะว่าเขาไปไกลกันแล้วผมคนหนึ่ง วิ่งไปเรื่อยๆครับผม อย่าคิดอะไรมาก โอ้โห ตรงนี้เนี่ยแบบมันสั้นเดียวเองครับผม ต้องค่อยๆเดิน โอ้ย โอ้โห ตายครับผม ไป ไปไหมไปไหม โอ้โห กระโดดก็ไม่ตรง กระโดดไม่ตรง เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องค่อยๆไปครับผมจึ๊บ โอ้โห กระโดด ต้องเรียกได้ว่าต้องค่อยๆกระโดดทีละก้าวผมเอ้ยจึ๊บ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 เกือบตายครับผม จึ๊บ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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ตกอีกแล้วผม มันยากตรงนี้ผม มันหัวร้อนนะผมแบบนี้ ค่อยๆไปเดี๋ยวผมอย่าเสี่ยง จึ๊บ มีคน finish แล้วผม อันหนึ่งคนหนึ่งโอ๊ย ตกอีกแล้วผม เนี่ยผมมันยากตรงนี้อะผม ล็อกหน้าจอผม จึ๊บ ผมค่อยๆไปเดี๋ยวไม่อยากเสี่ยงครับผม จะชนะแล้วอุ้ยโอ้โหเนี่ยครับผม ความยากมันอยู่ตรงเนี้ยครับผม ใครหัวร้อนไม่แนะนำให้เล่นนะผมแบบนี้ มันจะยากผมแต่ละด่าน จึ๊บ จึ๊บ โอ้โห ผมจะตกไปตาย โอ้โห เนี่ยผมความยากมันอยู่ตรงนี้นะผม ตรงนี้ครับผมยากสุดเลยผมเป็นตรงที่เป็นขีดๆเนี่ย ทุกคนเริ่มมาตรงนี้แล้วครับผม ค่อยๆไปค่อยๆไป จึ๊บ โอ้ตายอีกแล้วผมดูดิดูเกมเขาทำเนี่ยโอ้โห เกมไม่ยุติธรรมเลยผมคนอื่นเขายังชนะได้เลย โอ้ย เฮ้ยเกือบ จึ๊บ ผมต้องชนะบ้างแหละเกมหนึ่ง จึ๊บ จึ๊บเอ้ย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 เกือบตายผม กระโดดกระโดดเอ้ยเกือบโดนนะผมอันนี้ห้ามโดนนี่ จึ๊บเฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบตายผมเมื่อกี้ จะหมดเวลา จึ๊บ จึ๊บ ผมต้องชนะผมต้องชนะ เย้ถึงแล้วผมตอนนี้ก็แค่วิ่งไปอย่างเดียวผม วิ่ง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  วิ่งไปวิ่งไปอย่างเดียววิ่งไปอย่างเดียว เย้ชนะผมตอนนี้รอบนี้ แต่ก็ไม่ได้ที่หนึ่งอะผมแต่ไม่เป็นไรครับผม เล่นกันซ้อมๆกัน มาตาต่อไปครับผม หมดเวลา โอ้โหผมได้ที่3ไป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 วิ่งเดียวครับผมตอนนี้ จึ๊บเพื่อนกำลังตามมาครับผมเดี๋ยว จึ๊บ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 เอ้ยถึงไหมถึงไหมถึงโอเคไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อ รีบไปรีบวิ่งไปครับผมวิ่งไป ผมต้องได้ที่หนึ่งแล้วผมสักตาหนึ่งครับผม จึ๊บ จึ๊บ กระโดดกระโดดกระโดด จึ๊บไปต่อครับผม ต้องพลิ้วไหวครับผมเกมนี้ถ้าช้าๆนี่คือไม่ได้ผม อุ้ยตรงนี้สั้นนะผมจึ๊บลงโอเค ลงได้สวยผมเมื่อกี้จึ๊บ จึ๊บเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเกือบโดนนะผมเมื่อกี้ วิ่งไปวิ่งไปผมวิ่งไปเรื่อยผม จึ๊บ อันนี้ ยาวๆผม Map นี้มันก็แนว tower ผมคล้ายๆ Tower of Hell ผม ซึ่งผมทำไปแล้วนะครับผมไปดูได้ครับผม ใน Roblox ครับผม นี่กระโดด มันเป็นแบบแนวหัวร้อนหน่อยครับผม จึ๊บกระโดด อันนี้กระโดดไปเรื่อย อุ้ยอุ้ยเกือบตายผมเมื่อกี้ ดีที่ไม่ชะล่าใจ จึ๊บ โอ้โห มีคน checkpoint ด้วยผม ดีเลยเพื่อน กระโดดไปเรื่อยผม ตอนนี้รู้สึกว่ามีคนตามเราคนหนึ่งครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกับอย่าตกนะ อุตส่าห์นำที่หนึ่งครับผม จึ๊บ ตรงเนี้ยผมสีเขียวเขียว ไปเรื่อยๆผม ดีนะที่เราคล่องแคล่วผม จึ๊บ ตรงนี้ผมยากสีส้มๆ สีน้ำตาลนะผมไม่ใช่สีส้มๆจึ๊บ โอ้โหเพื่อน เพื่อนจะแซงเราไม่ได้นะ เพื่อนจะแซงเราผม เพื่อนจะแซงผม ไอ้นี่ชอบขวางทางแฮะ กระโดด เฮ้ย ดูเหมือนเพื่อนจะตาย สวย จึ๊บเอ้ย เดี๋ยวไม่ไม่ไม่เกือบตายผมเมื่อกี้ เย้ ที่หนึ่งครับผม วิ่งวิ่งไปวิ่งไปเลย ที่หนึ่งนะครับผม ตาแรก ตาที่ไม่ใช่ตาแรก ตาที่สอง เย้ ได้50 บาท โอเค เพื่อนเข้ามาคนที่สอง รอผม รอคนที่เหลือ รอเวลาให้หมดแค่นั้นแหละผม ไปดูเพื่อนกัน โอเคครับผม เสร็จแล้วอีกคนสี่คน ตอนนี้ผมได้ที่หนึ่งครับผม เอาอันนี้เก็บไปก่อน โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกจนได้ แต่คงไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าผมอันนี้แล้ว โอ๊ย จึ๊บ เราต้องฝึกบ่อยๆครับผมเกมนี้จะได้คล่องแคล่วผม แล้วก็ต้องเดาทางให้เป็นด้วยเกือบตายผมเมื่อกี้ จึ๊บ จึ๊บ ไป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  โอเคครับผมเป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม